แต่สิ่งหนึ่งขอแวะไปที่คุณเสกสรรแป๊บหนึ่งให้อาจารย์พิภพจิบน้ำนิดหนึ่ง คุณเสกสรรเองหัวข้อวันนี้ก็ว้าวไม่แพ้กันเลย ผู้นำของโลกในช่วงตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนเยอะมาก เพราะฉะนั้น Ring of Power หรือว่าวงแหวนแห่งอำนาจมันก็ขยับด้วย คำว่าภูมิรัฐศาสตร์ก็ขยื่น และดรพิภพก็พูดชัดเจนแล้วว่าประเทศไทยต้องหาจุดเด่น ล่าสุดเราได้ยินข่าวเหลือเกิน บี โอ ไอ ก็ออกมาส่งสัญญาณว่า โอ้โห มีคนจะมาลงทุนอุตสาหกรรม รถยนต์พลังงานสะอาด ห้าสิบห้า โครงการ บี วาย ดี มาแล้ว ยกโรงงานมา ตอนนี้สหรัฐเองก็ออกมาแว่วๆแล้วว่าสนใจจะมาลง ในวันที่สหรัฐเองก็ยังประกาศกำแพงไม่ให้ส่ง อะไรนะ สินค้าพวกชิปเซมิคอนดักเตอร์ชั้นสูงไปให้จีน ข่าวแบบนี้เนี่ยโอกาสของคนไทยและผู้ฟังชาวฟ้าสายบายสิริวัล ดร เอ่อ โทษทีให้ดรไปแล้ว คุณเสกสรร วันนี้มีอะไรมาฝากเราบอกพวกเราหน่อยค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นอยากจะขอเชื่อมจากอาจารย์พิภพนะครับว่าจริงๆการศึกษานี้เป็น Ring of Power วงหนึ่งนะครับพี่ปุ้มและผมฟังอาจารย์พิภพผมก็มีความภูมิใจและดีใจที่ผู้บริหารการศึกษาของเราเนี่ยเห็นวิสัยทัศน์แล้วก็เข้าใจว่าการรับมาตรฐานใดๆเนี่ยเป็น power แบบนึงเหมือนกันในขณะที่เราเลือกใช้ impact ซึ่งมันเกิดผลต่อประเทศของเราโดยตรงอย่างแท้จริงเป็นตัววัดนี่คือสิ่งที่ผมเองภูมิใจมากนะครับทีนี้ถ้าเราโยงกลับมาที่หัวข้อวันนี้นะครับพี่ปุ้ม Ring of Power เนี่ยถ้าเรากลับไปดูหนังสือต้นฉบับเนี่ยมีสิบเอ็ดวง นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูซิว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ย Ring of Power อยู่กับใครบ้างนะครับวันนี้อยากจะมาชวนเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่ปุ้มเล่าไปว่าเนี่ยปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนผู้นำนะครับคือมีการเปลี่ยนแหวนไปสู่ผู้เล่นใหม่ๆนะครับซึ่งจากเอเชียเราเนี่ยนะฮะลองดูเนี่ยนะฮะจะมีก็จะมีติมอร์นะครับซึ่งได้อดีตประธานาธิบดีคนแรกตอนที่ตั้งประเทศกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมีประเทศสถานคือเติร์กเมนิสถานคาซัคสถานนะครับมีประเทศในตะวันออกกลางซึ่งจะเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญและเราเองก็เล็งไว้ถัดจากซาอุดิอาระเบียคือ ยู เอ อี นะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับคูเวตนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับใกล้บ้านเราหน่อยครับพี่ปุ้มมีฟิลิปปินส์นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องฟิลิปปินส์เนี่ยเหมือนกันเพราะว่าได้ข่าวมาว่าประธานาธิบดีมาโกสจะมาเยือนไทยนะครับช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมนะครับ เกาหลีใต้ซึ่งพี่กวีพูดถึงบ่อยมากนะครับก็เปลี่ยนผู้นำแล้วก็เป็นผู้นำที่มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ที่เราลืมไม่ได้เลยใกล้บ้านเราอีกนะครับศรีลังกาท่านประธานาธิบดีราชปักษาเพิ่งแวะมาเยือนไทยแล้วบอกว่าแพงจังเลยขอกลับไปตอนนี้สู้ราคาไม่ไหว <laughs> นะครับเพิ่งกลับไปนี่เองนี่ก็เพิ่งมีการเปลี่ยนผู้นำนะครับปากีสถานที่มีการวิวาทกันในสภานะครับแล้วก็มีการเลือกผู้นำคนใหม่ขึ้นมานะครับอันนี้ใกล้บ้านเรานะครับแต่ไปไกลสักนิดนึงครับพี่ปุ้มในยุโรป ยุโรปเนี่ยมีแหวนอำนาจอยู่สามวงนะครับ ครูของผมจะสอนเสมอว่าถ้าดูการเปลี่ยนแปลงในยุโรปท่านให้ดูสามวงนี้ วงแรกคือเยอรมนี นะครับเยอรมนีเราจะเห็นได้เลยว่ามีบทบาทมาตลอดนะครับเคียงคู่กับอีกวงหนึ่งคือฝรั่งเศสนะครับมาครองกลับมาอีกครั้งเป็นสมัยที่สองแต่ครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่ามาครองเริ่มต้นด้วยการที่มีแผลจากยุคเก่ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งทางสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายต่างประเทศที่ไม่สำเร็จนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มีปัญหากับเพื่อนบ้านมีปัญหากับสองวงที่เหลือสำคัญนั่นคือเยอรมนีกับอังกฤษนะครับทีนี้อยากจะขอเปิดนิดนึงถึงอังกฤษครับพี่ปุ้มว่าจริงๆมาครองกับลิสเนี่ยแกมีประเด็นกันอยู่ด้วย <laughs> นะครับผมมีเรื่องว่า นายกรัฐมนตรีลิสเนี่ยเสนอในที่ประชุมวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของฝรั่งเศสว่าฝรั่งเศสเนี่ยเชื่อถือได้มากแค่ไหนนะครับแล้วก็พูดเลยว่าฉันจะตัดสินมาครองจากการกระทำไม่ใช่คำพูดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าข่าวไปรั่วไหลนะครับทำนองว่ามีความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นมาครองก็ออกมาโต้ตอบ นะครับว่าหวังว่าอังกฤษจะตระหนัก ได้ว่านะครับแม้ว่าจะเปลี่ยนผู้นำแล้วเนี่ยแต่ท้ายที่สุดมิตรภาพของเราจะยั่งยืนคือเห็นเลยว่ามันมีความระหองระแหงกันอยู่จากการที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยฝรั่งเศสวิพากษ์วิจารณ์อังกฤษมาตลอดในเรื่อง Brexit นะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าวางแหวนอำนาจของฝรั่งเศสเนี่ยมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเมื่อก่อนละ เพราะพูดอะไรไปก็ไม่ค่อยมีผู้เล่นอื่นๆจะฟังนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่มาครองจะต้องเผชิญในอีกห้าปีจากนี้ซึ่งเป็นห้าปีสุดท้ายของเขาแล้วเนี่ยนะครับ ในขณะที่อังกฤษเนี่ยนะครับมีความยากอยู่เหมือนกันตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าสมเด็จพระราชินีนาถท่านสวรรคตนะครับมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับในขณะเดียวกัน Brexit เองเนี่ยออกมาแล้วก็จะต้องหาพันธมิตรใหม่ๆ ตอนนี้มาแล้วครับที่อาเซียนนะครับอังกฤษมาขอติดต่ออยากจะเป็นพันธมิตรอยากจะเจรจาการค้าใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันอังกฤษมีแผลนะครับพี่ปุ้มคือเขามีเขาเรียกว่า มาตราสิบหก Article สิบหก นะครับของสิ่งที่เรียกว่าพิธีสารไอร์แลนด์เหนือคือไอร์แลนด์เหนือนี่เราต้องดูนะว่ามันมีสอง สอง สองชื่อนี้ในยุโรปนะครับคือไอร์แลนด์เหนือที่อยู่ในส่วนของอังกฤษ กับไอร์แลนด์ที่เป็นสาธารณรัฐไอร์แลนด์เฉยๆไม่มีเหนือ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ว่า ไอ้ตรงพิธีสารเนี่ยหลักคิดมันก็คือว่า ประเทศที่ออกมาจาก อ่าเรียกว่าสหภาพยุโรปแล้วเนี่ยสามารถที่จะมีมาตรการทางการค้าแบบฝ่ายเดียวกับอีกประเทศหนึ่งในยุโรปได้ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ทั้งฝรั่งเศสเยอรมนีนะครับที่เป็นผู้ครอบครองแหวนอีกสองวงเป็นห่วงมากเพราะมันทำลายหลักการสหภาพยุโรปที่ว่า ประชาคมนี้มีอำนาจเหนือรัฐเหนือชาติ อันนี้แหละคือสิ่งที่สองประเทศคาใจอังกฤษมากๆและยังมีผลจนถึงทุกวันนี้แปลว่าในยุโรปตอนนี้แหวนสามวงขัดแย้งกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหวนแห่งอำนาจในยุโรปเนี่ยต้องดูกันต่อไปว่าจะสามารถบริหารหลักคิดบริหารตรงนี้ได้อย่างไรนี่ยังไม่นับเรื่องของรัสเซียยูเครนที่ส่งผลมาทำให้คนรู้สึกว่าต้องตัวใครตัวมันนะครับในขณะเดียวกัน ก็จะมีการเตรียมการเรื่องของทางทหารอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นจากฝั่งยุโรปครับพี่ปุ้มครับ
ฉันมีข้อมูลวงแหวนแห่งอำนาจ โดยเฉพาะเมื่อกี้เราไล่ไปแล้วตอนต้นยุโรปพูดไปแล้ว เอเชียเองก็มีการเปลี่ยนผู้นำอย่างเกาหลีใต้ ที่ประกาศกร้าวว่าพร้อมที่จะเดินหน้าเกาหลีใต้ไม่ได้สนใจกับการจับมือกับเกาหลีเหนือ ในอีกมุมหนึ่ง ญี่ปุ่นเองก็ดูจะเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับสหรัฐอเมริกาเช่นเดิม เพิ่งจะเปลี่ยนผู้นำไปไม่นาน แล้วก็ปีหน้าถ้าจำไม่ผิด จะมีการเลือกตั้งที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะคุณเสกสรร
ครับ ใช่ครับพี่ปุ้ม ก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็นวงแห่งอำนาจที่เหลือนะครับแหวนที่เหลือที่เรากำลังตามหาผมเปิดประเด็นไปตอนแรกว่าเป็นสิบเอ็ดวงใช่ไหมครับพี่ปุ้มตอนนี้เราคุยไปแล้วสามวง ปรากฏว่าผมได้พบว่าอีกสามวงที่สำคัญเนี่ยเป็นตามที่อาจารย์พูดไปคือเรื่องการศึกษาเรื่องสมรรถนะแล้วก็เรื่องของแพลตฟอร์มนะครับเพราะว่านี้สำคัญมากนี่เป็นแหวนแห่งอำนาจโดยเฉพาะวงแพลตฟอร์มเนี่ยตอนนี้ใครๆต่างก็ยึดกลุ่มเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับเราจะเห็นว่า ซอฟต์พาวเวอร์ที่เราพูดเรื่องบันเทิงสื่ออะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่มีแพลตฟอร์มหยิบจับขึ้นมาเนี่ยไม่มีทางที่จะขึ้นมาดังได้ทั้งที่จริงของดีอาจจะมีอยู่หลากหลายหลายหลากแต่ว่าถ้าไม่มีแพลตฟอร์มที่หยิบขึ้นมามันก็จะไม่โดดเด่นนะครับเหมือนอย่างคังคูไบนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ผมติดใจคำหนึ่งของท่านอาจารย์พิภพมากว่าคนในวันข้างหน้าเนี่ยไม่สำคัญว่า
ค่ะ
เรียนรู้อะไรอย่างไรมาแต่สำคัญว่าทำอะไรเป็นใช่ไหมครับประเทศก็เหมือนกันครับพี่ปุ้มยิ่งในโลกที่ทุกคนแย่งชิงอำนาจแบบนี้ไม่สำคัญว่าคุณเป็นใครมามีประวัติมาอย่างไรแต่สำคัญว่าคุณทำอะไรเป็นและจะอยู่ในโลกที่แข่งขันกันอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้ทำให้ผมเห็นเลยว่าล่าสุดเนี่ยวันนี้เนี่ยจริงๆผมอยากจะยก คนที่เราลืมไม่ได้เลยในฐานะผู้ครองแหวนแห่งอำนาจเนี่ยคือจีนกับรัสเซีย ซึ่งพบกันที่สมคารสมคารเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมืองที่สำคัญนะครับเครื่องถมเครื่องทองนี่สวยมากถือว่าเป็นสะพานแห่งอารยธรรมเมื่อวานพี่กวีบอกว่าจีนรัสเซียพบกันเพราะต้องการยืนยันพันธมิตรอันนั้นส่วนหนึ่งแต่มันมีมากกว่านั้นนะครับพี่ปุ้มจริงๆเนี่ย
ที่อุซเบกิสถานที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับจริงๆเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ในการที่จะฟื้นฟูอารยธรรมเก่าออกมาอาจารย์จางเหวยเหวยซึ่งท่านเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งท่านพูดเลยว่าจีนเนี่ยอยากจะเป็น
ค่ะ
civilizational state เป็นรัฐอารยธรรมเพราะฉะนั้นการพบกันที่สมคารมันมีความหมายนะครับก็คือมันเป็นเรื่องของการฟื้นฟูอารยธรรมมันเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงต่อยอดเรื่องของเส้นทางสายไหมซึ่งเป็นความฝันของจีนเช่นเดียวกับสิ่ง้ที่รัสเซียพยายามที่จะบอกว่าความฝันของคือการรวมอาณาจักรสลาฟและนี่คือเป็นที่มาของเหตุวิกฤตรัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีในของสังคมมันมีในของมิติประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในการตัดสินใจของผู้นำนะครับทีนี้เนี่ยมันมีอีกเรื่องด้วยครับพี่ปุ้มว่าไม่ใช่แค่เรื่องของ
ค่ะ โอ ค่ะ
จีนรัสเซียเท่านั้นนะฮะแต่ว่ามีเรื่องของ เอส ซี โอ ที่เรียกว่าสร้างเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในเครื่องมือของเป็นแหวนแห่งอำนาจที่จีนใช้นะครับและปีนี้ครบรอบ ยี่สิบ ปี อันนี้เป็นสิ่งที่สื่อไม่ได้รายงานนะครับและการพบกันครั้งนี้จริงๆมันคือการประชุม
ค่ะ
เอส ซี โอ นะครับที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับและอีกอย่างนึงเนี่ยที่อุซเบย์เนี่ยเมืองทัชเคนที่เป็นเมืองหลวงเนี่ยเป็นที่ตั้งของสำนักงาน เอส ซี โอ อีกแห่งหนึ่งนอกเหนือจากที่เซี่ยงไฮ้ นะครับอันนี้อันนี้แหละคือสิ่งที่มันซ่อนอยู่
ค่ะ
และเราเห็นเลยว่าเจ้าผู้ครองแหวนอีกวงหนึ่งที่โผล่เข้ามาร่วมซีนี้ด้วยคืออินเดีย อันนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกเลยที่ต้องบอกว่าทุกคนก็บอกว่าเป็นครั้งแรกหลังจากโควิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกเช่นกันที่นายกโมดีจะพบกับสีจิ้นผิงนะครับ หลังจากที่มีเหตุการณ์ปะทะกันนะที่ตรงดินแดนนะครับ ตรงนั้นเนี่ยนะครับ
<chuckles> ชายแดนชายแดน
อันนี้แหละ ชายแดน นะครับผมนี่แหละ
<chuckles>
ตรงนี้แหละที่เป็นเป็นจุดสำคัญนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยมีบันทึกว่าสีนายกสีจิ้นผิงเนี่ยเคยพบกับประธานาธิบดีปูติน
ค่ะ
สามสิบแปด ครั้งนี่จะเป็นครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ
ว้าว
เห็นได้เลยว่า สามสิบแปด ครั้งแน่นมากขณะที่ประธานาธิบดีไบเดนไม่เคยพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลย
ถ้ายกเว้นตอนที่เป็นรองประธานาธิบดี
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่เป็นในเป็นความหมายเวลาเราอ่านการเมืองจีนผมคิดว่าเราต้องอ่านใน ให้ลึกซึ้งด้วยนะครับว่าจริงๆมันอาจจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่มากกว่าแค่การพบหรือยืนยันเท่านั้น จริงๆนอกจากนี้ยังมีเรื่องแก๊สพรอมนะครับพี่ปุ้มว่าเขาเนี่ยไปเจรจาว่าจริงๆรัสเซียอยากจะส่งแก๊สมาแล้วจีนอยากจะให้ผ่านทางมองโกเลียทางตะวันตกนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งในประเด็นที่เขาไปเจรจากันผมคิดว่าเขาบรรลุข้อตกลงแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบริบททิศทางลมเนี่ยมันพาให้จีนรัสเซียจะต้องแน่นแฟ้นขึ้นเพราะทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้นำที่ผ่านวันที่สองประเทศนี้อ่อนแอแล้วก็รู้เลยว่าวันใดก็ตามที่จีนรัสเซียทะเลาะกันเนี่ยสหรัฐจะช่วงชิงโอกาส
ใช่ โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ย้ ตรงนี้ครับคือจุดที่ยิ่งทำให้จีนกับรัสเซียผู้ถือครองแหวนแห่งอำนาจสำคัญสองวงเนี่ยยิ่งแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ น่าสนใจตรงที่คุณเสกสรรทำให้เราเห็นมุมชัดขึ้นว่าการประชุมเซี่ยงไฮ้ Cooperation ที่พูดถึงกันเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย C เอ่อ เอส ซี โอเนี่ยมันครบรอบยี่สิบ
เอสซีโอครับ
ปี ที่น่าสนใจกว่านั้นที่อุซเบกิสถานที่ต้องประชุมที่นี่ มันมีอารยธรรมเก่า ที่จีนพยายามจะบอกกับพวกเราเสมอว่าประเทศจีนจะไปเป็น civilization
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอดีตมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีเส้นทางสายไหมที่กลับมาทำใหม่เป็น New บี อาร์ ไอ ที่เราพูดถึงตลอด แล้วสลาฟที่คุณเสกสรรพูดเนี่ย ถ้าจำกันได้เมื่อไม่กี่วันก่อนที่ประธานาธิบดีปูตินพูดถึงรัสเซีย World ก็พูดถึงการให้ความสำคัญกับชาวสลาฟทั่วโลก
อืม
ก็คือคนรัสเซียที่ไปอยู่ในประเทศต่างๆ เหมือนจะ Power of Ring จะต่อเชื่อมกันจนเห็นแสงออกมาจาก Power of Ring แล้วยังไงต่อดีคุณเสกสรร